โยโยโยบ่าย3 โมงตรงเจอกับคลึงเน้นทีมเดียวสวัสดีแฟนคลึงลูกหนังทุกช่องทางเจอแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจทีมงานด้วยนะครับก่อนอื่นฝากพักยก77ในช่องคอมเมนต์นะครับตอนนี้ฟุตบอลกำลังเข้มข้นจริงๆครับมาถึงคืนวันพุธต่อเช้าวันพฤหัสบดีนะครับบอลอาจจะไม่เยอะเพราะว่าผ่านโปรแกรมฟีฟ่าเดย์คลึงเน้นทีมเดียวพี่เจเลือกเกมเช้าวันพรุ่งนี้เวลา 7 โมงเช้าครับบอลลีกอาร์เจนตินานะครับอินดิเพนเดนเต้รองจ่าฝูงจะเปิดด้านเจอกับบารากัสเซนทรัลอันดับ 12 นะครับอินดิเพนเดนเต้มี 15 แต้มจากการชนะ 4 เสมอ 3 แพ้ 1 เกมล่าสุด บุกเสมออาร์เจนติโนจูเนียร์มา 0-0 นะครับโรดิโกมาเกสกุนซือเนี่ยก็มีผู้เล่นแกนหลักอย่างเฟเดโกมาคูโยคุมตรงกลางนะครับแนวรุกนำโดยมาเทียสคิมิเนสมีไบรอันมาติเนสกองหน้าอเล็กซิสคาเนโยนะครับเจอกับบารากัสมี 10 แต้มจากการชนะ 3 เสมอ 1 แพ้ 4 เกมล่าสุด เปิดบ้านเบียดชนะโคลอนซานตาเฟ่มา 2-1 นะครับเซกิโอรอนดีน่ากุนซือมีไบรอันคาเรเรราคุมตรงกลางนะครับแนวรุกนำโดยอีวานทาเปียคาร์ลอสอาร์สกองหน้าอเล็กซิสโดมิเกสนะครับเจอกันฤดูกาลที่แล้วกินกันไม่ลงนะครับเสมอ 2-2 บ้านอินดิเพนเดนเต้บ้านบารากัสนี่จบ 1-1 นะครับคู่นี้ก่อนเกมเขามองอินดิเพนเดนเต้เป็นต่อแน่ครับแม้ว่าฤดูกาลที่แล้วจะเจ้ากัน 2 เกมแต่ว่าฟอร์มชั่วโมงนี้อินดิเพนเดนเต้มาดีจริงๆนะครับจะว่าไปลุ้นแชมป์ด้วยซ้ำไปครับถือว่าออกสตาร์ทได้ดีและเกมในบ้านเป็นจุดแข็งอยู่แล้วนะครับเกมแบบนี้วัดใจอินดิเพนเดนเต้ในบ้านครับจะเปิดบ้านเบียดชนะอย่างน้อย1ประตูในเช้าวันพรุ่งนี้นะครับให้เชียร์อินดิเพนเดนเต้เป็นคลึงเน้นทีมเดียวครับขอให้ทุกคนโชคดีครับบ๊ายบาย